สวัสดีค่ะ FC ไอซ์สารวัตรและจินตหรา พูนลาภ วันนี้ทุกท่านคงจะได้ดูกันไปแล้ว ในการเปิดตัวน้ำตาหล่นบนหน้าเฟซทางช่อง YouTube ของจินตหรา พูนลาภนะคะ กับการรับบทเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอหรือพระเอก MV เพลงแรกของน้องไอซ์สารวัตร FC แฟนคลับดูแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ น่ารักไหมคะกับการรับบทพระเอก MV ครั้งแรกของน้องไอซ์สารวัตรบอกเลยว่า น่ารักแน่นอน